แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องทำงานผ่านไปได้ด้วยดีด้วยแรงของทุกๆคน
ค่ายยุวชนอโศกสัมพันธ์นะคะก็คือค่ายยอด ไม่ใช่เพียงแค่ค่ายสร้างความสัมพันธ์ในหมู่กลุ่มของนักเรียนเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อบวร บ้านวัดและโรงเรียนรวมถึงพี่ๆศิษย์เก่าทุกสถาบันด้วยเช่นกัน โดยมีกฎระเบียบวินัยตัวควบคุมดูแลให้เกิดความเรียบร้อยของค่าย รวมทั้งฝึกให้เด็กเห็นประโยชน์และคุณค่าของการมีระเบียบวินัยร่วมกัน ฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนกระตือรือร้นและตรงต่อเวลา
ตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่ศีลธรรม เก่งมากปรบมือ
กันให้ดี สามัคคี กันเอาไว้ สัมมาสิกขาไม่ว่าสาขาใด ก็มีปณิธานเดียวกัน เด็ก เป็นงานวิชาการให้ชาติวิชา เอาจริง เร่งพัฒนา ผู้ชาติไทย ของเราคืนมา สัมมาสิกขา จงเจริญ
ขอบคุณพี่ศิษย์เก่าค่ะที่ ได้เปิดโอกาสให้ม.5 ค่ะได้เข้าร่วมค่ายนี้ด้วยได้มาฝึกแบบว่าการจัดค่ายยอดอย่างที่รุ่นพี่ม.6 เขาทำเพราะว่าปีหน้าก็เหมือนเราขึ้นมาม.6 เราก็อาจจะต้องนำมากกว่าตอนที่เราเป็นม.5 ค่ะแล้วก็ วันนี้ทั้งวันได้อะไรก็ได้ความสนุกแน่นอนค่ะหนึ่งความสนุกในการทำงานความสนุกในการพูดคุยการพบเพื่อนใหม่หรือว่าได้เจอรุ่นพี่ใหม่ๆทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ
ได้ฝึกความเร็วไวฝึกไหวพริบครับ ก็จะได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้หลายอย่างครับที่เราได้สั่งสมในตอนนี้ครับ ก็ประทับใจทุกคนครับที่มีความใส่ใจในกิจกรรมนี้ครับ หวังว่า พวกเราจะดูแลน้องๆได้ดีนะครับ
ค่ายกับกิจกรรมก็ เป็นค่ายที่อบอุ่นมากครับ ก็ได้ทำความรู้จักกับรุ่นพี่ศิษย์เก่า แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ แล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ได้ฝึกอะไรหลายอย่างครับ ก็ฝึก ความอดทน ฝึกความเป็นผู้นำครับ แล้วก็ ไหวพริบอะไรพวกนี้ครับ
เรารู้สึกว่าเรามีความซาบซึ้งนะครับที่ เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ที่ต่างคอต่างสถาบัน แต่ว่าเราสามารถปรับตัวเข้ากันได้ประทับใจทุกคนนะครับ ให้ความร่วมมือนะครับที่จะ ดูแลน้องๆในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่จริง ยินดีที่จะมาช่วยจัดงานให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็ ถามว่า อยากให้น้องอะไรนะร่วมมือยังไงใช่ไหมง่ายๆเรามีกฎอะไรก็ทำตามกฎแล้วก็ เราพี่จริงคิดว่าทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะแล้วก็ บางทีเนี่ยอาจจะ ดูเหมือนขัดเกลาอะไรไปบ้างซึ่งจริงๆมันสมควรที่จะขัดเกลา ในบางอย่างนะคะไม่ใช่ว่าเราจะชิลได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราถูกขัดเกลาแล้ว ครั้งต่อไปในวันข้างหน้าวันพรุ่งนี้เราจะเป็นคนนำเป็นคนขัดเกลาให้น้องพี่ก็หวังว่าน้องก็คงที่จะทำหน้าที่ของความเป็นรุ่นพี่ได้ดีนะโอเคก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะเหมือนพวกพี่ๆเนี่ยจบไปแล้วก็พยายามที่จะกลับมาเรากลับมากันด้วยความรักที่รู้สึกว่าที่เนี่ยไม่ว่าน้องๆจะจบจากสถาบันไหนก็ตามในสุดท้ายแล้วก็คือลูกอโศกนะคะก็อยากให้ภาคภูมิใจโรงเรียนแล้วก็ให้รักษาความภูมิใจเนี้ยไปต่อให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไปด้วยค่ะ
เป็นเกมที่เหนื่อยแบบไม่พักเลย เหนื่อยแบบ แล้วก็ปวดเข่าด้วยค่ะแต่ว่าก็สนุกดีได้เล่นกันทุกคนแล้วก็ สนุกสนานกันทุกคน
จากกิจกรรมที่เล่นครับก็ทำให้เราได้ฝึกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการมีสมาธิหรือว่าการใช้ดวงของเราเองด้วยครับอย่างเกมมังกรทองครับ
ความที่เราตั้งใจแล้วก็พยา ยายามไปด้วยกันสุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราทำแถบไม่ว่าจะเป็นหัวเข่าหรือว่าอะไรที่มันยากกว่านั้นเราก็จะทำได้ค่ะเพราะเรา ใจกับเพื่อนเนาะเพราะเราเพื่อนลำบากแล้วก็ลำบาก ในการเล่นกิจกรรมดีมากๆเลยถึงแม้ว่ามันจะเรื่องไปบ้างติดขัดไปบ้าง ก็ รู้สึกขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ก็รู้สึกยินดีมากๆนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามันก็ทำได้เหมือนกัน
เฮ้ยทำได้ปรบมือให้หน่อยทำได้อยู่แล้ว พี่ปวดเข่า เพิ่งเจอเกมเมื่อกี้นะต้องบอกเลยว่า อายุมากกว่า30
ชื่อนายเพชรดวงบุตรนาวาพิยมชื่อเล่นชื่อเพชรครับปวชปี 3
น้องเพชรปวชปี 3
ครับชื่อกายชื่อฉัตรมงคลบุญสมครับปวชปี 3
นะ ย่อตัว ย่อตัว
Slowly นะคะปลาหมอแท็กปลาหมอแท็กปลาหมอแท็ก ปลาหมอแท็กปลาหมอแท็กปลาหมอแท็กปลาหมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำกระโดดขึ้นมาเป็นปลาหมอแท็กแท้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 
เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราบอกให้หยุดเดี๋ยวค่อยหยุดนะคะ แถบพร้อม 3 4แถบ
ปลาหมอแท็ก3 4ปลาหมอแท็กปลาหมอแท็กปลาหมอแท็ก ปลาหมอแท็กปลาหมอแท็กปลาหมอแท็กปลาหมออยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำกระโดดขึ้นมาเป็นปลาหมอแท็กแท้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 
ลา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  นั่งเลยใครได้พูดแล้วนั่งเลย สองสาม แล้วคิดที่ เธอเป็นดวงใจ ของพี่เสมอมาใครได้คู่แล้วมารีบมานั่งเร็วใครนั่งช้า ใครนั่งช้าสองคู่สุดท้ายพี่ดาวพี่ดาวเร็วๆจับมือซ้ายขวา
มา
จับมือซ้ายขวา
ซ้ายขวา
หมุนแล้วมาสวัสดี
หมุนแล้วมาสวัสดี
สวัสดีค่ะ ลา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  เมื่อเรามาเจอกัน เสียงดังๆเมื่อเรามาเจอกัน
เจอกัน
ถามว่าไปไหนมา
ไปไหนมาไปไหนมา
จับมือซ้าย
ซ้ายขวา
แรงๆแรงๆจับมือซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เท้าอะไรมาหมุนแล้ว ดี เห็นไหม
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆอารมณ์เพลมพัดอะไร อารมณ์เพลมพัดอะไร ชายและน้องสมรรถกาฝ่ายชายอยู่ฝั่งนี้ส่วนน้องสมรรถกาฝ่ายหญิงและ
นั่งเป็นวงกลมนั่งเป็นวงกลม 10 9 8 7 6 5 4ผู้สูงอายุที่สุดเดี๋ยวความจำสั้น
อะไรวะ หายแล้ว หายแล้ว โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครพูดชิบหาย ลุกมือยกยืนขึ้นถือว่าทำผิดกฎ กฎค่ายเราห้ามพูดคำหยาบ
คุย
อ้าว
พี่กอ น้องนิด น้องออย น้องอุ้ม น้องยิ่ง น้องเตย น้องหวานเย็น น้องแพรว น้องหมวย น้องแครอท น้องเนที น้อง จุ๊บจิ๊บน้องต่าย น้องเพลง น้องกอย่า น้องกล้วย น้องกัน น้องส้ม
ตายแล้ว ตก
หมวยแครอทพี่นาที จุ๊บจิ๊บ
สุดท้ายค่ะ
พี่เหล็กโมเสสพงไพรพี่แน่น พี่ขุย พี่เพชร พี่น็อต เติร์ด
ใช่บังหรือเปล่า สรุปชื่อบัง ผู้ชายแพ้ขอผู้หญิงก่อนเดี๋ยวเพิ่งโอ้โทษครับลูก
หวานเย็น แมว หมวย
น้องผู้หญิงคนสุดท้ายไปอยู่ตรงกลาง น้องผู้ชายคนสุดท้ายไป ยืนขึ้นลูก พูดด้วยความมั่นใจ น้องผู้ชายทั้งหมดลุกขึ้นหมุนไปรอบๆยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ย่อตัว ย่อตัวหมุนไปรอบๆหมุนไป ลดมือซ้ายลดมือซ้ายแล้วก็ลดมือขวา ใส่หน้า ตีกันละลา พี่ปิงปฐม พี่ก้องปฐมพี่บอยปฐม เอาแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตาย ภูผา พี่ศีรษะ พี่ออยปฐม
เฮ้ย เดี๋ยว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  พี่ออยเป็นคนที่ไหนคะ พี่ออยศรีสาโศกไปเลย ไปเลย